สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ United Game Review นะครับ วันนี้อยู่กับผมนายสตาร์เช่นเคยครับ และเกม Max and the Magic Maker ไอ้ Marker นะครับ หรือว่า Max กับปากกาวิเศษหรือเปล่าวะ แต่ก็น่าจะแต่ก็น่าจะกับปากกาวิเศษแล้วครับตามการแปลของผมนะ เราอยู่กันที่ World หนึ่งครับ Sweet Home Follow Mustachio Dot The Round World of Max Bowl เกี่ยวอะไรกับเพื่อนบ้านของแม็ก บัตมันอันตรายมาก Max Vivid Imagination Imagination แปลว่าอะไรวะ and Server None อันนี้เป็นการเล่าเรื่องครับ ใครแปลออกก็แปลไปครับ นี่ก็จะมีเริ่มเริ่มเป็นอย่างนี้แล้วก็จะเริ่มที่ Welcome Home อืมอันนี้ก็เป็นการบอกวิธีเล่นนะครับ ถ้าวงเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสอนตอนผมเล่นดีกว่า อันนี้ปล่อยแม่งนะครับ กด spacebar ครับเพื่อเริ่มเล่น เย็ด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 วิ่งตามไปเลยอ้าวหายอันนี้แม่พวกกากหนีครับแต่บ้านเล็กกากหนีเนอะ รอยสิอ่าเนี่ย ไอที่มันเขียนเมื่อกี้ก็คือถ้าเราวาดเป็นวงกลมอย่างเงี้ย น้ำหนักมันจะเท่ากับศูนย์ เอ้ยน้ำหนักมันจะเท่ากับขนนกครับ คือมันจะไม่ มันจะไม่หนักเท่าแบบนี้เนี่ย เนี่ยวาดอย่างเงี้ยน้ำหนักมันจะเยอะกว่านะครับ กด spacebar ได้ครับ ถ้าผู้ที่ต้องการเนี่ย นี่ มันก็จะหนักมากเลยแบบนี้ตูม ทำเอาไอ้ลูกเมื่อกี้ขึ้นมาเลย ครับ กด spacebar เพื่อทำการทำการ ทำการ ทำการหยุด นะครับ ทำการหยุด แล้วก็ปล่อยตูม คลิกขวานะครับ เพื่อดูดน้ำหมึกที่เราปล่อยออกไป คลิกซ้ายก็วาดน้ำหมึก ส่วนปุ่มอื่นก็ ดับเบิลยู เอ เอส ดี ครับ ตามสไตล์เกมธรรมดาทั่วไป โดดไปเลย เกมนี้โดดจากที่สูงไม่มีตานะครับ แล้วก็เพิ่มพบเป็นไปนี่ครับ เนี่ย เราจะโดนไอ้ไอ้ม่วงเมื่อกี้ดูดน้ำหมึกไปหมดเลยนะครับ ซึ่งก็เหมือนกับเป็น checkpoint นะครับ แล้วมันจะดูดน้ำหมึกทำเตี่ยอะไรก็ไม่รู้นะครับ อึ๊บ โดดไป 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 โดดเอ้ยโอ้ อาเจ้า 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 จ่อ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 โยโยโย โดดลงมายืด อันนี้เขาจะบอกว่าเราไม่สามารถกระโดดข้ามไปได้ในครั้งเดียวนะครับ เราต้องใช้กด spacebar ครับ เอา ปล่อยแม่งครับ เออเออโดนดูดน้ำหมึกแม่งโดนแดกน้ำหมึกครับ เราจะเรียกว่าตัวแดกน้ำหมึกนะครับ อืมอันนี้ก็ เราสามารถสร้างอย่างนี้ครับ เอาชิบหาย เราสามารถสร้างนี้เพื่อไปเอาไอ้ลูกสีดำๆครับผมก็ไม่รู้มันคืออะไรครับ แต่ เกมมีอะไรเก็บก็เก็บไปครับ อย่าไปมัวเสียเวลาครับอย่าไปมัวเสียเวลาแบบเอ้ยโอ้จะเก็บไปทำไมเนี่ยเก็บไว้เก็บไว้ก่อนครับเป็นยอดพระ อืม อ่าอันนี้เขาบอก ให้สร้างนี่มาเอาเอามันสร้างตัวเอง เอาโอ้ยโอ้ยกูจะเอาน้ำมึก ไม่กูจะเอาน้ำมึก เราก็สร้างเป็นสี่เหลี่ยมตรงไหนวะเนี่ย เราก็ต้องสร้างเป็นสี่เหลี่ยมครับ ไปแม่งครับฝีมือการวาดผมกากมากกากมาก เด้งเนี่ย โอ้โหสุดยอดไปหนึ่งครับ คันแขนครับ เอ๊บขึ้นมาครับเออ เออถึงป่าวะไม่ถึงอีก เอ้ยผมเริ่มจำสเปซกลายเป็นกระโดดเฉยเลยเนี่ย เพราะเกมแสดงแม่งใช้สเปซโดดเอา เออโอ้โอ้ โอเคไปต่อครับโอเคโอเค โอเค โอเค โอเคโดดไปครับ มีทางอะไรมาให้โดดกระโดดไปครับ โอ้ยโอ้ย เห็นว่าทางนี้แม่งโดดไปไม่ถึงนะครับ เราก็ต้องสร้างบันไดขึ้นมาครับ เกมนี้ก็คือจินตนาการเลยครับ คุณมีจินตนาการแบบไหนก็จินตนาการไปครับ ก็ฝีมือการวาดของผมนั้นช่างห่วยเหลือเกินครับทำให้แม่งวาดมามาไม่เป็นรูปบันไดเลย แต่ผมว่าแม่ง สร้างของนี่ยากเหมือนกัน เอ้ยเออเอาดี เยส โอ้ ปิวฮ่าปิวตรงนี้มีอะไรไหมเนี่ย ตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีครับ อ่า ตรงมุมซ้ายเนี่ยมันจะเป็น มันคืออะไรไฟอ่ะ เก็บไฟอัจฉริยะ ผมก็ไม่รู้มันคืออะไรครับ ปล่อยแม่งไว้ครับเอื้อโดดเก็บมา โอเคตรงนี้เขาบอกให้สร้างของมีน้ำหนัก ของมีน้ำหนัก เนี่ยมันต้องงี้ เอากูจะเอาแล้ว เอาสิพายละ เอา เอากูไม่มีอะไรวาดเลยเอาเอาเอาไอ้สัส เออมาครับ นี่ครับ เราก็ต้อง เขาบอกให้กดชิป ชิปพอง อันนี้เนี่ยมันเขียนว่า you can push and pull pressing กดชิป ปล่อยแม่งครับเราก็สร้างอย่างนี้มาไหนกดชิป ชิปเห็นทำอะไร โอ้ย อ๋อกดชิปเพื่อดันครับกดชิปพร้อมกับดีครับพร้อมกับเดินไปทางนั้นอ่ะเพื่อดันโอ้ผมเพิ่งรู้เนี่ยปกติผมใช้กระโดดเอา โอ้เข้าไปเลยยูฮู ตรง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  ใช้เวลาห้านาทีในการ complete continue ต่อครับ นี่ก็ คือการสร้างที่กระโดด โอ้เกมนี้ต้องบอกว่าใช้จินตนาการมากครับ เด็กกี่ขวบเนี่ย มีลูกๆเอามาเล่นเกมนี้เลยครับ แม่งหนุกจริงๆเอ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เอ้ย ดับไปไม่ดับอีก นี่คือตัวศัตรูครับ ตูม เออ กากลับโดดไปไอ้ยา เออ ตายครับ เกมนี้ชีวิตไม่จำกัดนะครับ แล้วแต่ความอดทนของผู้เล่นนะครับที่ คุณจะ สามารถเล่นได้นานสักเท่าไหร่ ถ้ายิ่งตายเยอะ ก็มีสิทธิ์เบิกง่ายครับเลเวลไม่เออเออ เลือดเนี่ยไม่จำกัดเลย ไอ้เหี้ย นี่ดัน ดันละมาดันดอง เออมีอะไรไหมไม่มีครับ ไม่มีครับ เออโดนแดกน้ำผึ้งอีกแล้ว อะจึ๊บอะจึ๊บ อะจึ๊บ วัดอะ อะจึ๊บเออ เออเอ้ยผ่านมาได้ เจ็บมาเยอะ อ่า เสร็จ ไอเด็กสัตว์มึงต้องข้ามไปให้ได้นะมึง มึงคือแม็ก แม็กมึงคือไอเด็กแม็กไอเด็กสัตว์ เฮ้ย เราจะโง่ โง่อยู่ใหญ่มาอย่างนี้ครับเป็นความฉลาดนะครับ เนี่ย ตึ๊บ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 เดี๋ยวไม่ได้แดกเอาเอานี่ได้แดกครับ เอาแดกแล้วเอ้ยทำไมหมึกมันยังอยู่วะ บักมั้งไม่รู้อะ เล่นไปเถอะ ถือว่ามันให้เรามาแล้วกันเออ อุ๊อุ๊ลงไปสิ เคมีอุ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 เคมีอุ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 อ๋อเดี๋ยวเอ้ยโอ้ เดี๋ยว มึงอะไร มึงอะไรเฮ้ยมึงอะไร เฮ้ย เอ้ย ทำเชี่ยเลย เอาเอาไอ้สัตว์ ปัดกูเล่นนะ ดะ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  ดะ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 มึงนี่ อ๋อเราต้องใช้งี้ครับ เอา เฮ้ย เนี่ย อะไร หมดแล้ว อันนี้หนีไม่ได้ เฮ้ย เอาไอ้สัตว์ไอ้เซส โด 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 เอาไหมครับเราต้องมาพยายามกันอีกทีครับ เอาอ๋อเมื่อกี้ก็คือเก็บได้แล้ว งั้นเราปล่อยตรงนี้ไปเลยครับ เฮ้ยลองพยายามดูดิมาไม่ได้ แล้วทำไมเมื่อกี้มันดูดมาได้วะ ผมก็ไม่รู้ครับ หรือผมอาจจะเจอแล้วผมลืมไปครับปล่อยแม่ง เฮ้ย โอ เค อ่าตรงนี้ก็อย่างเมื่อกี้ครับที่มันจะเป็นตัวอย่าง เราก็ต้องสร้างที่เป็นขีดๆมันตรงเหรอวะเนี่ย ฮะตรงเหรอเฮ้ยตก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  โอเค โดนแดกน้ำมึงอีกแล้ว แล้วกูจะผ่านไปไงวะเนี่ย อู้อู้ อู้ อู้ อันตรายไม่เบาเออ เออเราเป็นมาริโอมาริโอมาริโอมงเห็ด มาริโอมงเห็ด เกมนี้ไม่สามารถมงเห็ดได้ครับ อืม เออ โอ้ยสับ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  เออขึ้นมาได้แล้ว เดี๋ยวก็จะเป็นแพครับ อู้อู้ อู้อู้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ว้าเย่ อะไร อะไรอันนี้เป็น checkpoint ครับ ตึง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  เอ้ย แล้วกด เย้ ตอนนี้ผมก็จะได้ ไอ้ เอ้ยไอ้ ไอ้สีดำๆไอ้ลูกสีดำๆนั้นมาอย่างไม่เป็นปัญหาครับ อ่าตรงนี้ต้องสร้างเป็นสเก็ตครับเย้ ซึ่งการสร้างเป็นสเก็ตจะเป็นอะไรที่โง่เหมือนกันนะครับ เราสร้างเป็นงี้ดีกว่าอย่าอย่าสร้างแนะนำครับว่าอย่าสร้างเป็นแบบเป็นอย่างเงี้ยอย่าสร้างเพราะว่ามันจะเล่นลำบากมากครับ เออแดกหมึกไปแล้ว เดินต่อไปครับ What What Yeah อ้าวเอาได้เฉยเลยอ้าวกูเพิ่งรู้เนี่ยอ้าว โอ้ เอ้ยเอ้ย แล้วก็ทำอย่างนี้ครับ ผมแม่งครับไม่เป็นรูปเป็นร่างช่างมันครับ เราไปถึงฝั่งครับ เอาไอ้สัตว์เอาเอาเอา เอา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  อู้ เราก็ นี่ฉลาด ผมเป็นคนฉลาดครับ แต่ผมไม่เล็กนะครับ ผมไม่ใช่ช่างแอร์เอ้ยผมเป็นช่างแอร์ครับโอ้โอ้ผมมั่วแล้ว เอ้ย ทำอะไรเนี่ย อึบ อึบ วัด เฮ้ยตรงนี้แก้ไงวะเฮ้ย มึงอย่าให้กูมาติดตรงนี้นะไอ้สัตว์ จบด่านแล้วเนี่ย เอาไม่มีหมึกอีก โอ้ โอ้เย็ดเย็ด สุดยอดครับเพลทครับใช้เวลาหกนาทีสามสิบวินาที เอาสติกก็คือหนึ่งนาทีห้าสิบวินาทีแม่งโกงไงครับ โอ้หนึ่งนาทีสามสิบวินาทีแม่งมึงเล่นไม่ได้หรอกครับ อย่างนั้นคือมึงไม่เก็บอะไรเลยใช่ไหมนะ ครับ ตรง loading ระหว่างด่านก็ เป็นสอนสั่งเออ สอนสั่งอะไรไปเรื่อยๆครับ เออ แบนตั้งแต่เลยสิมึง คนสดไหมละมึง เราขึ้นไปเก็บของก่อน เก็บของก่อนเนี่ย เอ๊บเอ๊บเอ๊บเออ สร้างเป็นสะพานเอ้ยไม่ใช่บันไดเออ เออ เอามาครับ เอามาครับเอามาครับ เอ๊บ เอ๊บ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  ไอเดี๋ยวเดี๋ยวพง เราทำไงกับมันเนี่ย ตูม เอ้ยข้างบนมีอะไรปะวะ เฮ้ย อึบ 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 อึบไอ้สัตว์เฮ้ยขึ้นไปสิ คุณจะรอพ่อเอ้าไอ้สัตว์ ไอเด็กไอเด็กเวน มึงจะรอพ่อตัดลิบบิ้นเหรอครับ ฮึบเฮ้ย เฮ้ยเอ้ยจะได้แล้ว สร้างไงดีเนี่ย ปึ๊บ ชิงชิงชิง สวิง เย็ดไม่ได้ เดี๋ยว สร้างไงดีเนี่ย มันจะได้ปะเนี่ย สร้างอย่างนี้นะ โอเค พยายามครับ เอ้ยความพยายามที่ไหน ความแฟร์อยู่ที่นั่นครับ อึ๊บ เนี่ยสี่เหลี่ยมแล้วนะ ผมสร้างเป็นสี่เหลี่ยมแล้วโอ้ เฮ้ยโหสี่เหลี่ยมนี่ช่วยได้มากครับ ช่วยได้มากเอ้ยขึ้นไม่ได้เออโอ้ยเกือบตกเกือบตก เอาละครับแล้วก็เรามาสู่ความมุ่งมั่งอันไกลโพ้นตูม เย็ด ไปเลยขึ้นเรือโนอาครับไปสู่สวรรค์อันไกลโพ้น เออโดนแดก เออเออ เออ เออเย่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  ผมก็กล่าวว่าจะ Review ให้กบให้ให้ให้จบสวีทโฮมไปเลย ฉีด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  เย็ด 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 เอาโอ้ยโอ้ย อะไรอะไรไม่ได้แอม ไม่ได้แอมเอามันจะแอมกูแล้วเฮ้ย เอื้อ นะ ใส่หมวกช่างก่อสร้างอีกตูม เอื้อคราวนี้ใส่ไม่ทันละ อึบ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 โอ้สร้างใหญ่แม่งเลยโอ้ติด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  ไปเลย เอาไปครับยกให้ เฮ้ยเราต้องเอาไอ้ลูกดำ ไม่ได้การแล้ว เอ๊ะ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  อิอิจิบิจิบิจิบิตุ้ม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  ตุ๊บเอือ เอาครับเราจะมาเป็นบัตรไลเยียกันอีกครั้งนะครับสู่ความว่างว่างอันไกลโพ้นเอือ เอา เอาแล้วกูจะเอายังไงล่ะนั่น จมปะ โอ้จมสนิทเลย เออ สร้างไว้พงเลยล่ะสัตว์ อ๋อ เอาสิพาย ดูครับ เซียนเท่านั้นครับจะทำได้ เอ้ย มึงไม่เสียบเนี่ย เอาไปดี ได้ปะวะ อึ๊บ เอ้ย ถ้าผมไม่ได้ครั้งนี้ผมไม่เก็บละ หรือเก็บดี โอเคเรามาพยายามกันอีกสักครั้งครับ แต่ความพยายามมันไม่มันไม่เคยมีความหมายครับกับคนอย่างเธอครับ ทุ่มเทด้วยความจริงใจเอ้ยเดี๋ยวกูลืมชื่อร้องไงวะ อืม โหไม่ถึงอ่ะ โถโดโดโดเอ้ย เย็ด คือมันก็สร้างลงไปได้นะ แต่ตอนขาขึ้นจะมาไงอ่ะ โอเค มันก็ปล่อยมันไปครับ โอเค ก็มาเล่นต่อครับ ไม่ต้องไปใส่ใจครับใครที่อยากหาทางไปต่อก็สามารถไปเล่นเองกันได้นะครับ จึ๊บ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 อู้ ฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยิ่งอยากได้ยินทุกเรื่องราวเอาเธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟังเอาชิบหาย เอา อ๋อ เดี๋ยวเราต้องเอาไอ้นี่ก่อนเพื่อทดแทนอันที่เราไม่ได้ตะกี้นะครับ ตุ๊บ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 เย็ด แล้วเราก็มาต่อครับ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บเย็ด เอา เออ อึ๊บ อ่าทางนี้ครับ มันต้องใช้กำลังอย่างมากในการทำลายทลายกำแพง โอ้ตูม เออ ซับ ตาย เวรแล้วไง เวรแล้วไงมันตัดภาพเร็วจนมองไม่ทัน เราเดินไปที่หน้ากล้องเอาละกูก็พลาดอีกที่แล้ว เอาดาวฝันฝันเลยดิคี ช่วยบอกฉันที ว่าเมื่อสีเมจากไหน ลองนรกดีเคต อึบ ว้าตูม เอามาให้กูเอาหมึกมาให้กู หมึกกูอยู่ไหน เอาหมึกกูเล่าไอ้สัส ไม่เกลียดเลย ชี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 ปะดุดุปะดุดุ เอา ความขี้งกของเราครับทำให้เราแพ้ Para power Para power อะไรมาเอาหมึกกูมา พี่ไอ้สัส หมึกกู เอา เฮีย ไอเด็กสัตว์ ต้องมาเนี่ย โอเค เครียดเลยครับ ถึงจุดเครียดแล้ว อือหือ มึงจะเอาอะไรกูนักหนาวันนี้ อืม โอเคถ้ามึงไม่ให้มึงกูขอแค่นี้ก็พอครับ เนี่ย ตูม เออเดินแดกหมึก เฮือได้หมึกเฮือ เอา อือ Earth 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 เฮ้ยผมง่วงละ ง่วงมากเลยด้วย ตอนนี้ผมเล่นอยู่ณเวลาประมาณบ่ายๆครับ แต่แม่งง่วงมากโอ้ย น้องกูต้องขึ้นไหม ในทำให้ฉันลำบากเหมือนตอนสิบสี่ ตอนที่ฉันเล่นเกมนายครั้งแรกไอเด็กสัตว์ไอเด็กแม็ก เฮ้ยเด็กแม็กไอเวนเออ เฮ้ยไอเด็กแม็กไอเด็กแม็กไอเด็กไอเด็กแม็กโดดไป ไม่รู้ว่าซีรีส์นี้มีมีการทำเป็นการ์ตูนป่ะนะครับ ผมก็เหมือนเคยเห็นเหมือนกันนะ Max and the Magic Maker คือถ้าเป็นการ์ตูนก็คงจะดังนะครับเลยมาสร้างเป็นเกมได้เนี่ยสุดยอด เฮ้ยสู่ความว่างอันไกลโพ้น มันไม่ไกลอะ ไกลปืนเที่ยงเราได้ยินเสียงคนตดดังเปี้ยงอ้าว คนเขาทำอะไรกันอยู่ ไกลปืนเที่ยงเราได้ยินเสียงอุ้ยอุ้ยอย่าหนีบกูอย่าหนีบกูอุ้ยอุ้ยโอ้ ปัตตบาด ไกลปืนเที่ยง โอเค ขึ้นอีกทีครับ เราจะขึ้นไปเก็บของกันได้เอ้ยมึงอะไรเนี่ยไอเด็กสัตว์อืม ข้ามไป ขึ้นไป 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 Oh yeah Oh yeah Oh yeah I know เอาเอา what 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 อะไรวะเนี่ย เฮ้ยดึงมา เฮ้ย ทำไงเนี่ย เราทำไงกับบาสนี่ ไม่ใช่ความผิดของบาสเลย ฮะ ฮะ เชี่ยอะไรเนี่ย อ๋อ โอเค อ้าวไม่ใช่โอ้กูเฟลกูมั่วครับขอโทษครับ ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ นั่นคือความมั่วของผมครับที่ผมคิดว่า มันจะเอา อะไรวะเอาลูกบาศก์ใส่นี้ ปล่อยแม่งครับ เก็บสองนี้ด้วย รถไข่มา เฮ้ย เฮ้ย โอเค อึ๊บ อึ๊บ เอ้ยโอ้โห โอเค โอเคถึง checkpoint อีกแล้ว อึ๊บ เฮ้ยเฮ้ย เตดดึงเตดตึงอะตึงเตดดึงเตดดึงตึงตึง โอเค อ้าว เวรแล้วไง เราต้องก่อร่างสร้างตัวให้ไปถึงข้างบนนู่นให้ได้ครับ ทางใช้ใหญ่หน่อยแล้วกัน เอ้ย แซด โอเคครับ หวังว่าเราจะผ่านได้โดยไม่ยากเย็นแล้วนะ มึงอยากความก่อนแล้วกันครับพี่กูขอร้องครับอ่าผมขอร้องครับ เอา Here we go จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงความฝันแล้ว เพื่อดาวดวงนั้นที่ฉันอยากเข้าไปเย็ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้ว Welcome Play ใช้เวลาสิบสามนาทีครับ ก็วันนี้ครับ Max and the Magic Maker ใน part แรกก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ